บรรดาลูกศิษย์
ก็นี่ไงก็เอามาใช้งานเด็ก
อันนี้ที่
อันนี้ที่เขารวม
ที่เขารวมทำบุญครับใน
ที่เราเมื่อร่วมทำบุญ
ทำบุญ
กลุ่ม
องค์ปู่
ก็ด้วยไงไอ้ที่ทำบุญเนี่ยมันเราสามารถเรียกมา
กลุ่มใหญ่ครับ
ร่วมงานกู้ชาติได้เปล่า
จะมาเนี่ย
อันนี้อยู่ในกลุ่มของเราครับหลวงพ่อ
อยู่ในกลุ่มของเราทั้งหมด
ของเราด้วยแล้วของเธอกี่คน
ใช่แต่
ของตำรวจอยู่นี่ค่ะ
คัดออกมาเด็ก สายเธอกี่คน
รวมกันเท่าไหร่นะ กี่คนนะมุน
อันนี้ร้อยเก้าสิบ หก
นี่ร้อยเก้าสิบ
ของตำรวจอยู่ไหน
ไม่มี
หมดหลังเอาเอาสายของตัวเองเด้
เออ
เพราะเราต้องมันต้องมีอะไรมันต้องมีมวลชนของตัวเอง
ก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง
อะไรนะ
ก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง
ก็คัดออกมาเท่าไหร่ห้าสิบร้อยหนึ่ง
ยัง ตอนนี้ในกลุ่มของมวลชนน่ะก็คือทางทางผู้ใหญ่น่ะเขาอยากจะคุยกับกับพี่ปกอีกทีหนึ่งว่าเอ่อ แนวทางหรือข้อปฏิบัติของของพรรคเนี่ยไปในแนวไหน
อ๋อนี่ไปพูดกับผู้ใหญ่แล้วเหรอ
ผมไม่เกริ่นไว้ผมไม่บอกไว้แล้วแต่ตอนเนี้ยเขาติดงานที่ ที่
ที่ไหน
หาดใหญ่เพราะว่าที่หาดใหญ่เนี่ยเป็นบ้านของราชินี
บ้านของใครนะ
บ้านของพระราชินี
ของเอ่อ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 
ใช่ตอนนี้ก็จัดงานอยู่ที่นู่น แต่ว่าหลังจากงานเสร็จเนี่ย ผมจะให้ทางนู้นมาคุยกับกับพี่ปก เพราะว่าหนึ่ง เอ่อการทำงาน ของเขาเนี่ยเหมือนกันคือเชิดชูสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชนที่คอยดูแล
แล้วเธอไปเล่าให้เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่า
เขาก็โอเค
โอเคป่ะ
เขาก็โอเค เขาก็ก็รอคุยกัน
เขาเห็นผลงานนะป่ะ
เขาก็รอคุยอีกทีหนึ่งก็ก็คือผมบอกว่า นโยบายของพรรคเนี่ยกับอุดมการณ์ของของคณะเนี่ยเหมือนกันคือเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนาและก็พระมหากษัตริย์คือตรงกับที่
ของเขา
ใช่
แล้วของเขามันมีองค์กรอะไรเกี่ยวกับการเมืองบ้างวะ
ไม่มีแต่แต่เขาเชิดชูสถาบันไง
เขาไม่มีเลยเหรอ เข้าใจแต่เขามีมวลชนอยู่ในมือ
ใช่
อ่า
แล้วเยอะด้วยทั่วประเทศด้วย
เหรอ
นี่คือข้อดีอย่างหนึ่ง
เหรอ
ที่มันก็เข้าลงเป๊ะเลย
เอาเราไม่รู้ล่ะถ้าใครรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คือพวกเรา
นั่นไงนั่นคืออุดมการณ์ของเขา ที่มันตรง
เราไม่รู้ว่าจะมาจากสายไหน
ที่มันตรงกับเราที่มันตรงกับกับกับของที่นี่
เออ เมื่อวานก็ฝันเว้ยฝัน
ฝันอีกอะหลวงพ่อเล่าความฝันให้ฟังอีกอะ
เอาเล่าหน่อยดิใครฝันอะไร
ฝันว่าจะได้มานี่อ่ะ
ใคร ไม่ได้ฝันมันโล่งหมดเลยค่ะหลวงพ่อ
ไปไปไหนเล่ามา
ก็โล่งหมดเลยค่ะวันที่ลงวันนั้น
วันนั้นโล่งหมดเลยเหรอ
อ่ะ
ก็ดีแล้วไง
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ดีแล้วได้รับพลังงานไง พูดง่าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเต็มกำลัง แล้วก็มาเขาเรียกอะไรวะ
สามรอบ
ฮะ
สามรอบนะ
อันไหนเจ้าแม่ทับทิมเต้นทั้งวันยังไม่เป็นไรเลย
สามรอบเลยนะวันนี้สาม
เอา
ใช่ป่ะ
รอบนี้จัด
อะไร
สามรอบนี้แถวยาวเหยียดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ช่วยก็ข้างในเขาบอกว่าไม่ยอมให้ช่วยให้หมด
โอ้ยไม่สนใจ ไม่ยอม ใช่
เหลือคนสุดท้ายท่านบอกว่าพักก่อนไหมปู่เพราะร่างเหนื่อยแล้ว
พักไม่ได้เขาไม่เหนื่อยหรอกร่างเหนื่อยก็เรื่องมัน
ผมไม่อยากกลับมา บอกไม่เอาจับอ่ะ
ไอ้เจ้าไอ้ร่างเจ้าแม่ทับทิมเต้นทั้งวันเลยนี่ว่าติด
เฮงเฮงรวยรวย ทั้งวันเลย
กินทั้งวันเลยอ่ะ
มันเต้นทั้งวันเลยนั่นเต้นด้วยนะ
ถึงตอนเย็นเลยหรือเปล่า
เต้นถึงเย็นเลยเหรอ
เย็นเลยครับ
ตอนเย็น
ทีนี้
ตอนเย็นเราอยู่
ทีนี้ยอดยอดนะครับนี่คือยอดยอดทั้งหมด
ฝนตก
ก็
อ่าโอเคแล้วไงต่อ
คือยอดยอดทั้งหมดเนี่ย ที่รวมรวมทั้งหมดเนี่ยที่รายรับทั้งหมด
อ่าอ่าอ่า
เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอเค
ก็นี่ก็คือยอดรายจ่ายยอดเอ่อค่าหล่อองค์ปู่แล้วก็
อ่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด
เอ่อชุดบวงสรวงอะไรทั้งหมดเนี่ย
อ่า
เอ่อห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสามบาท
อ่าอ่าอ่า
นี่ยอดคงเหลือทั้งหมด คือหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบหกบาท
อ่า โอเค
ก็คือ
แล้วไงต่อ
ทั้งหมดเนี่ยก็คือส่วนที่เหลือแล้วก็มีจะมีซองสองซองคือซองแรกที่เขาใส่
อ่าอ่าอ่า
ใส่ขันไว้ที่ที่เข้ามาถวายองค์ปู่
อ่าโอเค
อีกซองหนึ่งก็คือส่วนที่เหลือจากยอดทั้งหมดที่ต้องมาคืนหลวงพ่อ
ที่มีรายชื่อกับไม่มีรายชื่อ
ที่มีมีรายชื่อกับไม่มีรายชื่อ
ก็เพิ่มมา เหลือ
นี่
หมื่นเก้า
นี่คือรายรับรายจ่ายทั้งหมด
โอเคแล้วไงต่อพวกเธอจะสรุปว่าอะไร
ก็คือสรุปยอดทั้งหมด ที่ต้องมาถวายหลวงพ่อ
อันนี้ก็จะเป็นกองทุนใช่ไหมที่ที่ที่เหลือไว้ใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะมานำเรียนเพื่อทราบ เอ่อ มีเหล่าบรรดาของ ของลูกศิษย์หรือของคนที่รู้จักเนี่ยหลายๆคน
กลุ่มเธอใช่ไหม
ใช่คือที่อยู่ในกรุงเทพเองที่เขาจะจะร่วม
ร่วมอะไรกัน
ก็คือจะร่วมบริจาคพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาบริจาคมาเยอะๆเนี่ย เราก็จะไม่มีรถไปเอาแต่ผมบอกว่ารถผมน่ะรถผมมี
ขนไปได้จ้างมา
ขนไปได้ไม่จ้างเราก็จะไปเอาเลย แต่ทีเนี้ย
น้ำอะไรอ่ะ
เอ่อผมได้ติดผมได้ทำสติกเกอร์
โอ้นี่ไปทำมาเลยเหรอ
อ่าไว้ติดไว้ติดข้างรถเห็นรถกู้ภัยไหมอ่าให้ดูนะ
อันนี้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  อันนี้เป็นสมาชิกพรรคอย่างวะ
เอ
เป็นเป็นนี่ยัง
อ ยังแต่ว่านี่ของมูลนิธิไม่เกี่ยวกับนั่น
อ๋อ
อ่าอันนี้ไว้ที่ติดข้างประตูเพราะว่าเราจะใช้รถกระบะของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในรถของมูลนิธิ
มูลนิธิไทยพูดเลย เออเออ ไปทำงานเออเออ โอเคโอเค
อ่าถูกไหมเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยนี่มูลนิธินี่นี่หว่าอ่ามารับของบริจาคแล้วถูกไหมครับ
ใช่ ได้ได้ได้เพราะว่า
อ่า
เป็นตัวเป็นตนแล้วนะเวลานี้
ใช่เป็นตัวเป็นตนนี่นี่คือนี่คือจะมารายงานให้หลวงพ่อทราบไงว่าเนี่ย เราได้ทำงานเริ่มทำงานแล้วนะ
อ่าดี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 อ่าดีดีอ่าเธอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วใช่ไหม
ของมูลนิธิ ถูก ใช่ครับ ก็เลยจัดให้เต็มไปเลย
อ่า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  อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะได้ประสานงานกันว่าจะมีงานอะไร
ให้ถูกขั้นตอน
ที่เกี่ยวข้องกับ
ใช่ ต้องต้องทำก่อนให้หลวงพ่อเห็นว่าเออเนี่ยเรา
ที่เกี่ยว เอาใจใส่
เราเราทำแล้วใช่
เอ่อ
อ่าเนี่ยเห็นไหม
นี่สติ๊กเกอร์เปล่า
มีกี่ใบกี่ใบ
ใช่สติกเกอร์ครับ
โอเคโอเคใช้ได้
มีมีมาทั้งหมดกี่ใบ
ก็เหลือตอนเนี้ย
เอามาเอามาใบเดียวใช่ไหม
มันติดซ้ายขวาไง
อ๋อ
ที่ประตู
ได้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 
ไปสั่งทำได้สามร้อยคู่นะ
สองใบ
สองใบติดซ้ายขวา
สองใบซ้ายขวาประตูซ้ายขวา
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต่ผมจะไปถามว่าอันเล็กเนี่ย
นายรถอยู่ไหนอ่ะ
รถ
ฟอร์จูเนอร์รถอยู่ที่บ้านมันมีกระบะอยู่คันนึง
รถหยุดมีกระบะอยู่คันหนึ่ง
ไปติดกระบะใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ย ที่ที่เดี๋ยวลองหางบประมาณก่อนว่า เราจะใส่หลังคาแคลิบอยแล้วก็ติดไฟข้างบน
เคอรี่บอย
ใช่
เอาไว้ขนอะไรบ้าง จุดประสงค์
ขนได้ทุกอย่างอ่ะขนโลงศพก็ได้
ขนศพด้วยเหรอ
อ่ามันมีโลงศพไอ้อ้วนๆน่ะเห็นไหมไอ้อ้วนๆน่ะมีโลงศพใช่ไอ้อ้วนมีโลงศพ
อ๋อมันมีทีมงานอยู่แล้วใช่ไหม คนป่วยคนอะไรไปได้เลยใชู่ไหม
ถ กที่ที่คุยกันมาตั้งแต่แรกเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่าแล้วทีมงานก็มีคนก็มี
ทีมงานก็มีคนก็มี
โอเคโอเค
เห็นไหมที่มาออกโรงทานมาแล้วติดนั่นเลย
เคอรี่บอยกี่ตังค์
ไม่รู้ประมาณนะหมื่นกว่าสองหมื่นมั้งตอนนั้นติด
ตอนนั้นซื้อมาแล้วก็ออกไปค่ะ
เท่าไหร่นะ
สี่พันกว่าบาทแล้ว
ไม่ใช่
แคลรี่บอยหลังคา
หมื่นสองหมื่นเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่ เราไปติดนู่นไปซื้อมือสอง
ไม่ประมาณประมาณเกือบเกือบหมื่นหมื่นกว่าหรือสองหมื่นนี่แหละ
เคลลี่บอยเป็นแคปหรือเป็นอะไร
เป็นแคป
เป็นแคป
ยี่ห้ออะไรครับ
แล้วแต่เลยมีบ่
อ่ะยี่ห้อยี่ห้ออะไรนะ
มีมีเคลลี่บอย
รถเธอยี่ห้ออะไรอ่ะ
ของรถดีแม็ก
ดีแม็ก
ดีแม็กอันนี้
ดีแม็กแคป
อีซูซุ
โตโยต้าครับ
โอ้ยมันสิมาใส่ได้ปะ
ใส่กันรถ
มัน
บ่เดี๋ยวคนโตโยต้าก็ดีแม็กเนาะ
อันนี้ดีแม็ก
ดีแม็กเหรอ
ใช่อีซูซูดีแม็ก
อียีซูซู
อันนี้มันเคลลี่บอยมันเป็นของโตโยต้า
นี่มันโตโยต้ามันไม่ได้มัน
อ๋อ
เคลลี่บอย
นั่นแหละคือ ความคิดของผมนะตอนนี้นะหลวงพ่อสติกเกอร์ทำมาแล้วติดข้างประตูถูกไหมใส่แคลิบอย
อืม
เอ่อใส่แคลิบอยแล้วก็ติดไฟข้างบน
เอามีติดไทยแบบหวอเหรอ่
ใช่ใช อ่าพอติดไฟเสร็จปั๊บเนี่ย สมมติว่าเออเขาโทรมาเออคุณมนเนี่ยพอดีจะบริจาคน้ำเนี่ยสิบแพ็คยี่สิบแพ็คสามสิบแพ็ค
ไปรับได้เลยใช่ไหม
เอออยู่กรุงเทพเนี่ย
อืม
เออคุณจะมารับได้ไหม
แล้วใครเป็นคนขับอ่ะ
เนี่ย
ผมก็ขับเอง
ขับเองเหรอ
ผมขับได้ยันสิบล้อนู่น
บนเขาไม่ได้ทำอะไรไงหลวงพ่อไปขับปินอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออเขาขับยันสิบล้อนู่น
เขาไม่ได้ทำงานเหมือนหนูนี่
อ๋อเหรอ
ใช่มีใบขับขี่ยันสิบล้อนู่นนะ
อ่า เหรอเหรอเหรอ
ถูก
ลองลองวัดดูแล้วถ้ามันใส่กันได้เราก็ไม่ต้องซื้อไง ครับ ลองวัด
นั่นแหละเสร็จแล้วทีเนี้ย ถามว่าเออเขาโทรมาหาอาจจะโทรมาเข้าสายหลวงพ่อหรือว่าลูกศิษย์คนอื่นบอกเออเนี่ย เจอญาติพี่น้องเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อโลงอ้าวมาจัดให้
คือพูดง่ายมันมีคนที่พร้อมที่จะ
ถูก
บริ บริจาคใช่ไหม
ถูก โอ้สื่อโซเชียลนะหลวงพ่อออกไปเนี่ยถ้าถามว่ารับบริจาคน้ำเนี่ยในในในกรุงเทพเนี่ยถามว่าสักยี่สิบแพ็คขึ้นเนาะใช่ไหมถ้ายี่สิบแพ็คสามสิบแพ็คขึ้นเนี่ยเขาไม่เอามาหรอกเขามีแต่รถเก๋งแล้วต้องเอาเอารถไปใส่เอา พอใส่มาปั๊บเนี่ยก็ไว้พักไว้ที่นู่นใช่ไหมเสร็จเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราก็เอามาไว้ที่นี่ ใช่ไหมนะ
ทีมทีมงานมูลนิธิรู้สึกมัน
อ่า
active มากใช่ไหมตอนนี้
โอ้ สุดยอดแล้วหลวงพ่อ
แบบมันเต้นแล้วใช่ไหมตอนนี้
ดิ้น ไฟลุก
คือตอนนี้ใจเต้นตุ๊บ
เหรอ
คือตอนนี้ใจเต้นตุ๊บๆแล้ว
ตอนนี้ใจเต้นตุบๆแล้วทาง
เหรอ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 
ทางนั้นก็เตรียมตัวรอแล้ว
เตรียมตัวรอ
นั่นแหละ เสร็จปั๊บ สมมุติว่า
ให้เออ
บ้านไหน
ให้ไอ้เอางี้เอางี้เอางี้
เอากระบอกไม้
เอารูปแบบว่าเป็นลายเส้นปู่เท้ากูเวนด้วยเดี๋ยวเอาไปแปะ บนเขาเรียกว่า หัวมูลนิธินี่ใช่ไหม เอาเป็นลายเส้นเนี่ยปู่เท้ากูเวนเนี่ย เอาเป็นสัญลักษณ์ แบบว่าเฮ้ย นี่อยู่ในการดูแลของปู่เท้ากูเวนเว้ยอย่างเงี้ย
ต้องต้องออกแบบเอาไว้ข้างบน
ไม่ไม่เกี่ยวกันอันนี้ก็ส่วนแล้วก็เป็นเป็นเป็นลายเส้นน่ะ เป็นลายเส้นแบบว่าเป็นรูปคนน่ะเป็นรูปปูอ่ะ
อ๋อเป็นลายเส้นตอนองค์ปู่นั่งไง
แล้วปูนั่งอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
เราครับเราต้องสั่งเราต้องสั่ง
ได้เขาทำได้บอกว่าเอาเป็นลายเส้นเดี๋ยวเขาไม่จะออกมา
อ๋อทำได้แต่ว่า ตัวเนี้ยก็เพิ่งตัวเนี้ยก็เพิ่งคัดออกมาจากไฟล์นั่นแหละให้ให้ที่ร้านเขาทำไฟล์ไว้แล้วบอกเก็บไฟล์ไว้เลยนะพี่
เหรอเหรอไอ้ลูกไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เดี๋ยวจะทำไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้ลูกสาวมาป่ะ
เออ ไอ้เฮ้ย
ไม่มาไอ้ลูกมันเก่งมากเป็นเรียนคอมพิวเตอร์ไอ้กราฟิกเลย
อะไรอ่ะ นั่นแหละ
คือเดี๋ยวเอาไลน์เข้าไปอยากให้เขาทำอะไรเดี๋ยวเขาทำส่งให้เลยอันนี้ไปเสียเงินนะป่ะ
ก็ต้องเสียค่าสติกเกอร์ไง
ค่าสติ๊กเกอร์อีกส่วนหนึ่งแต่ค่าออกแบบอ่ะ
ออกแบบไม่ต้องผมเอามาแล้ว
ไม่พูดถึงอนาคตอะไรเงี้ยไม่มีอะไรใช่ไหมต้องติดอะไรเปล่า
ไม่มีไฟล์แล้ว ไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วหลวงพ่อแค่นี้เอง หลวงพ่อเห็นแล้วพ่อชอบ <laughs> หลวงพ่อบอกเร็วจังวะ หลวงพ่อบอกเร็วจังเร็วไปไหน
อ่ะเอาเงินเนี่ยไปใส่เคลลี่บอย รับแล้วอ่ะไปทำงานให้มูลนิธิอ่ะจดไอ้ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานถือไว้ด้วย อันนี้นี่นี่นี่
เอา
กับผมชื่ออะไรอันนี้หันหน้าไปหน่อยสิ
บังกล้องหรือเปล่าหลวงพ่อหลวงพ่อบังกล้องหรือเปล่า
เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ
โน่นโน่นเขาถ่ายด้านโน้น
เอาใส่นี้
ไปทางนู้น
เอา กับผม
ชื่ออะไร
นายนิรินทร์พัฒนะเมฆากุล
มีความชำนาญเรื่องอะไร
มีความชำนาญหรือมีความรู้ในด้าน กู้ชีพกู้ภัยตอนนี้ แล้วก็ได้รับมอบ หมายหรือ
งาน
งานจากหลวงพ่อ ให้ดำเนินการในส่วนของมูลนิธิ พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์ ที่เราจะช่วยเหลือประชาชน
เช่น
เช่น กรณี ไม่มีโลงศพเราก็จัดหาให้ผู้ป่วยติดเตียงเราก็จะไปเยี่ยมไปบริจาคของให้
พาไปหาหมอเปล่า
อ่าพาไปหาหมอเราก็จะประสานรถให้ทำให้
อืม อืมเรามีทีมงานกี่คน
อ่า อ่าเรามีทีมงานทำอยู่ตอนนี้ในกรุงเทพปริมณฑล อ่าแล้วนี่คือสติกเกอร์ อ่า ที่ทำมาแล้วก็ได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อให้ไปติดข้างประตูเพื่อใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิ
อืม
พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์
เดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์อีกทีนึง
อ่า อ่าแล้วก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าอ่าจะเอาไปติดกับรถคันไหนมีอะไรบ้างคันไหนบ้าง
แล้วใครต้องการความช่วยเหลือ
อ่าเพื่อใช้ในกิจกรรม อ่าและใครต้องการความช่วยเหลือ
ให้
ก็แจ้งมานะครับที่เบอร์โทร
ติดต่อ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือ อ่าผู้ที่ ได้ฟังได้ดูคลิป นะครับต้องการจะบริจาคน้ำยี่สิบโหลสามสิบโหลนะครับก็ให้แจ้งมาเดี๋ยวผมจะไปรับเองในในเขตกรุงเทพนะครับ
ถือว่าเป็น บริการอาสาสมัครเป็นผู้ที่มีทีมงานอำนวยความสะดวกเรื่องช่วยเหลือคนป่วยคนตายและคนบริจาคคนขัดสนใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียกว่าเขาเรียกอะไรว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ก็จะช่วย
ก็จะช่วย
อ่าก็อ่าอันนี้ไปติด ไปติดข้างรถ ใครเห็น พวกลูกศิษย์ลูกหาใครเห็นก็ไปทักทายได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ทักทายได้ตามนี้ อ้าว มีโครงการอะไรอีก
การก็มีแค่นี้ที่ใหญ่หลวงแล้วก็ช่วยได้จริง
อ๋อก็เดี๋ยวก็ดูผลงานแล้วไปทำอะไรก็ถ่ายรูปไว้ส่งเข้าไปในไลน์
ครับ
ตอนนี้มูลนิธิได้ทำอย่างนี้แล้วนะครับมูลนิธิได้ทำอย่างนี้แล้วครับมูลนิธิอย่างนี้ครับเข้าใจเปล่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวที่นี่เป็นศูนย์กลางแล้วก็ส่งงานไปที่นี่อีกทีหนึ่งส่งงานไปให้พวกเธออีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ประสานงานกันอีกทีหนึ่งอ่า อันนี้ก็ให้ไปทำแคปไปเลย อ่ารับแล้วอ่า เอาเป็นค่าใช้จ่าย
เราไปหา หาใหม่ก็ได้นะ
ทำไมสั่นนะ
อะไรนะ
เราไปหาใหม่ก็ได้
หาอะไร
หา
อืม
คืออะไรคืออะไร
หลวงพ่อให้หลวงพ่อให้มาใช้แล้ว
หาใหม่ก็ได้มั้ง
ก็เป็นจุดเป็นเป็นความเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อที่หลวงพ่อจะให้ทำ
อ้าวเอาไปใส่ให้เรียบร้อยก่อน
อ่าเสร็จแล้วก็
ใช่ไหมถ่ายรูปมาให้ดู
อ่าเสร็จแล้วก็
แล้วก็ทำบัญชีมาด้วย
ครับ
เพื่อความโปร่งใส
ถูกต้องเหมือนอันนี้ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย
เหมือนอันนี้เนาะอ่ะ
เหมือนอันนี้แหละ
อันนี้ อันนี้ครับยอดทั้งหมดเนาะ อ่ายอดทั้งหมดของการหล่อองค์ปู่ทั้งหมด
อืม
อ่านี่เป็นบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม
อ่าแล้วก็นี่เป็นรายชื่อ
อืมอืม
อ่ารายชื่อทั้งหมดที่เราจะใส่ใต้ฐานเนาะ
อ่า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 
อ่า นะครับอ่านี่เป็นของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับ
ทุกคน
อ่าทุกคน
ที่ร่วมบริจาคใช่ไหม
ทุกคนที่โอนเข้ามาจะอยู่ในนี้หมด
อ่าอ่า โอเคโอเค ดีมาก อ่าอ่า จัดเป็นแฟ้มแฟ้มละเดือนแฟ้มละเดือนมันจะได้ มันจะได้แบบว่าเอาไว้
ทีนี้หมดหน้าที่ผมแล้วนะที่จะมาที่
อ๋อ
จะลงไป
อาจะเขาจะมาสนทนากับหลวงพ่อหรือเปล่า
อ่ามา
เออ
เธอเธอจะมาหรือปู่จะมา
เชิญ ปู่สั่นจะปู่จะมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อหรือเปล่า
อ่าอ่าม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 า
ก็จะ
อืมอืมอันนี้นะ
สาธุ
อะไร อะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้
อันนี้ เข้าวังไหมยังเข้าวังไหมยัง
เอามาทำไมอ่ะ
อ๋อ วางไว้ ไอ้ มีดหลวงพ่อกันหลวงพ่อเดิมเหรอ
ใช่ครับ นี่ครับผมกลัวนะเนี่ย
ใครกลัว
นู่นผมก็เตรียมกระบองไว้รอแล้ว
ต้องเตรียมพร้อมเดี๋ยวไม่ทัน
เตรียมของไว้เรียบร้อย
สาธุสาธุสาธุ
หนีไปเอาหมากนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ฝั่งโน้น
หนักเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
อะไรนะ
เตรียมพร้อมเขาหนีไปเคี้ยวหมากคนเดียวนะยุบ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 
อืม
วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัคเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัคเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัคเมพันเตสราชังสเสนังสัพพันธุงนวินทังปริตตานุภาโว
อ้าวปู่ เมตตาแล้ว พ่อเดิมเมตตาแล้ว วัดบาง
สัทธารักขตุติ
หลวงพ่อเดิม
ปริตตวานเมตตังสเมตตาปทันตา อวิคิตจจิตตาปริตังธนันตุสักเคกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเนทิเปรติจคาเมตรุวนาคาเนเกหวัตุมิเกเตภูมาจยตุเทวาจรัตมวิสเม
ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลประทานพลังมาด้วยเถิด
ยคาทันตาภาคนาคาทันเตสันติเกยังมุนิวรจนังสัตโตเมสุนัตุ
อาวุธนี้ ของท่านท้าวสักกะเทวราช
ธัมมสวนกาโรยมหันตากาโร โรยมหันตา
องค์พระอินทร์ของ
ธัมมสวนกาโร
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อายัมพนันตา
สักกัสสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณ คทาวุธังยมนาสะ อาวุธของ <coughs> พญายมราช ปู่อลวกะทุสาวุธัง นารยสะนาย <coughs> จักราวุธัง ทั้งพระนารายณ์พระอินทร์ พระจตุโลกบาลปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่ท้าวกุเวน ปู่พญายมราชปู่อลวกะห้าพลังได้ประสิทธิ์ประสาทพลังยิ่งใหญ่ ในมีดหมอศักดิ์สิทธิ์ ไล่คุณไสย ไล่สิ่งอัปมงคล ไล่โรคภัยไข้เจ็บไล่ความยากจนออกไปแล้ว อ้าวปู่มาประทานพลังแล้วอ้าว มีดนี้ไล่ผีได้เลย
ปู
สาธุอาโมทนาด้วยอา
อยากนั่งนั่งนั่งบนอาสนะนะ
เชิญ ปู่นั่งบนอาสนะ <coughs> ปู่มาเมตตาแล้ว
อ่าดอกไม้ถวายพระคุณเจ้า
สาธุสาธุสาธุ
อ่าดอกไม้ถวายพระคุณเจ้าก่อน
สาธุสาธุอาปู่มาเมตตาแล้ว
ท้าวกุเวน
สาธุอาปู่ท้าวกุเวน
อ้าว
ปู่มาช่วยงาน
อ้าวอันนี้ไม้เท้ากายสิทธิ์ประจำตัว อ้าว
ปู่มาช่วยงานศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านมา
อ้าวเชิญ
วันที่ยี่สิบเก้า บัดนี้งานด้วยสำเร็จลุล่วงด้วยดี รูปเหมือนปู่ท้าวกุเวนเป็นที่ เรียบร้อยเคารพเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ที่ขอพรขอพลังได้ ก็ ขอขอบคุณน้ำใจของปู่
เจ้าค่ะ
อะปู่ท้าวกุเวนปู่อลวกะ ที่ได้เมตตาแล้วอ้าวสาธุสาธุ อ้าวปู่ เชิญเสวย น้ำชาศักดิ์สิทธิ์ด้วยปู่
อาปูน้ำชา
ระวัง ร้อย อ่าณเวลานี้ณการนี้ ได้ ถึงเวลาโปรดสัตว์แล้วอ้าว วัตถุ มงคลวัตถุแห่งความศักดิ์สิทธิ์ มีดหลวงพ่อเดิม แล้ว มีดหมอ ปู่ท้าวกุเวนปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ได้ เป็น วัตถุมงคลไล่สิ่งอัปมงคลได้ ทำพิธีแล้วอ่ะให้ปู่อธิษฐานหน่อยอ่ะ ให้ปู่อธิษฐานหน่อยใส่พลังเข้าไปอีกหน่อยนึง
อาปูอธิษฐานให้หน่อย
ปู่เพิ่มพลังให้เต็มที่ไปเลยเอาแบบผีกระโดดเลยอ่าตามนี้ สาธุสาธุ เอาเก้าอี้มาให้ปู่ไปนั่งนู่นเลยไป นั่งนู่นไหนเดี๋ยวมีองค์ไหนมาบ้าง
มีมีพระแม่ทับทิมองค์เดียวค่ะ
องค์เดียวเหรออาปู่ไปนั่นนั่นเลย สาธุไปโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์เลยอาปู่
อ่าปูโปรดมาได้ให้ลูกๆหลานๆหน่อย
ขออัญเชิญเสด็จ ไปโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณเลย
อ่าต้องถือถือถือนี่ให้
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า
กับขอบคุณพระเจ้าอ่าเชิญ
สาธุอ่า
เจ้า
อ่าเชิญ
เรียบร้อย อันนี้ก็ไปขอพรมูลนิธิไปเก็บ เอารูปปู่ไปติดที่รถนะ
อ่า
เอาไปทำรูปเหมือนเป็นรูปเส้นน่ะ แปะไว้เลย
มุมนั้นใช่ไหม
ว่ามา
หลวงพ่อเจ้าขามาดามปูกับครู ครูตุ่มเขาเป็นแขกของท่านทนายค่ะ
ทนายไหน
ทนายคุณพระคุณปกชนก
นายปงชนก
หัวหัวหน้าหัวหน้าพรรคไปไหนแล้ววะ
เจ้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้ามาค่ะแล้วก็
หมาเปล่า
เขาไป
ค่ะพอดีเขาฝากเขา
เขาอยู่ไหน
ไปไปทำธุระไง
ไปไปธุระกับทางเรื่องของฝั่งนู้นอยู่ค่ะเดี๋ยวกลับเข้ามาแต่ค่ะเดี๋ยวท่านจะ
โอเคโอเค เอาเชิญเชิญ
ก็อันนี้ค่ะเป็นลูก
ทำไม
ก็คือเดี๋ยวท่านจะมีในส่วนนี้มา ถวายร่วมถวายกับหลวงพ่อเจ้าค่ะเดี๋ยวพี่ปกเขาจะบอก